สวัสดีครับผม TOM SURVIVOR ครับ หลังจากที่เฮาเนาะพากันไปย่างอยู่ตลาด รถไฟจิระนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่3นะที่ผมไป แต่ว่าไปหลายรอบแล้วครับ แต่ผมบางเที่ยก็บ่อยากถ่ายวิดีโอเพราะว่ามันมัวแต่ หาพระ แล้วที่นี่บางมื้อก็บ่ได้ก็มีเด้ บางมื้อก็บ่ได้ บางมื้อก็ได้พระดีครับ แล้วแต่จังหวะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็ได้มาของมาดีครับอยู่ มาเบิ่งครับนี่ได้มาถุงหนึ่งประมาณนี้แหละครับ งบนี่อยู่ประมาณ10,000ได้มาถุงส่ำนี้แหละ แล้วก็กับ หลวงพ่อโสธรนะครับเนาะ พระบูชาครับ บ่ทันได้เช็คเลยว่าปีใดนะครับเนาะ แต่ส่วนตัวเป็นพระที่ผมมักพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งพระกันครับว่ามีหลวงพ่อหยังแหน่มื้อนี้ เริ่มจากอันนี้นะครับเนาะ โอ้ ไฟก็ได้ นี่ สร้อย งาช้างนะครับเนาะแต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าของหลวงพ่อใดแต่ว่าน่าจะเป็นพระไม้ไอ้สร้อยไม้นั่นแหละเป็นตัวมันเป็นงาช้าง งาช้างครับ อันนี้ก็ได้มาบ่แพงหรอก เขาบอกว่าบางทีก็บอกว่าเป็นของหลวงพ่ออุตตมะแต่ผมบ่ทันได้เช็คหรอกครับ แต่ว่าหัวเป็นงาแท้แค่นั้นเอง ก็เลยเอามาก่อน นี่ครับผม หนึ่งชิ้นมาเดี๋ยวเราเบิ่งกันครับ แต่ผมก็คัดไว้ใน ระดับหนึ่งแล้วล่ะ นี่น่าจะตึงสุด เอาแค่ชุดตึงๆมาให้เบิ่งก็ได้ครับมื้อนี้ก็ สิเป็น นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เอาแล้วเบิ่งนะ เอาแบบ เด็ดๆมาให้กันเบิ่งเลยดีกว่าเนาะครับเนาะ อันนี้ เท่าที่ผมไม่นั่นนะ หลวงพ่อสละนะครับเนาะ วัด ประดู่ทรงธรรมครับ นี่ครับ ที่แรกผมก็บ่รู้หรอกว่าพระใด แต่ว่า เนื้อหามวลสารก็ดีอยู่ ครับประมาณนี้ครับ ที่แรกผมก็เบิ่งแท้ไว้ก่อนแล้วค่อยมาเช็คทีหลัง โอ้ไฟก็ได้ แจ้งโพดอ๋อมาได้มีแล้วเนาะ เบิ่งให้เบิ่งครับ เนื้อหา ก็ประมาณนี้ หลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรม ปิดตาเพิ่นนะครับเนาะ อีกองค์ต่อไปครับ นี่ อันนี้ก็ หลวงพ่อคูณนะครับเนาะ แถวหน้าก็ต้องหลวงพ่อคูณแหละหลายครับอันนี้ปี17ครับ นี่เหรียญที่สอง อันนี้หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมก็มีครับเจริญพรบุญครับตอกโคดเด็กเก่ากับโคดท้อทหาร จักแถวแถวแต่ผมก็เบิ่ง ว่างามอยู่ สมเด็จพุทธเวย นี่ที่ผม มัก ถึกใจหลาย แต่กับมันเงินไปหลายอยู่ครับองค์นี้ต่อบอกโดนก็สิได้ นี่ครับ ปิดตางาแกะ งานของหลวงพ่อเดิมนะครับมีจานอยู่ด้านล่างตรงนี้ เนื้อนี่โอ้มันจัดเลยครับ ครับ ปิดตางาแกะ พูดอะ สิงยกขาไปแล้ว มันครับ ด้านนึงครับ อันนี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่งไปเลี่ยมมานี่นะครับ คือเป็นสนิมสีเขียวๆนะครับเข้าไปในเนื้อเนี่ยสงสัยเพิ่นใส่อัน นั่นว่าวะ งามครับ มักหลายองค์เนี่ย สิงห์หลวงพ่อเดิม นี่ หลวงพ่อปานขีเม่น มาในกรอบลิเกขนาดนี้ กรอบทองพุ่นเลยเว้ย ขีเม่นครับ ยังคมเลยว่ะ เนื้อปันนั่นออกจากเตาหวานนั่นน่ะแต่พอเวลาเขาเบิ่งไอ้ ปูนซีเมนต์น่ะ เก่าครับ เดี๋ยวบางองค์ผมก็บ่ได้ให้ซองเด้อครับเด้อ อันนี้ผมก็มักคือกันนี่ นี่ครับ อันนี้พิมพ์นะไอ้อะไรนะ พายตัดเดี่ยวอันนี้พิมพ์จาสิบครับ <laughs> จาสิบโทบ่ นี่ครับ เบิ่งให้ซองให้ในเบิ่งเนี่ยองค์นี้ที่ผมมักพิเศษแล้วผมเห็นผม ถึกใจหลาย ไปหันย้ำใดได้แต่ผักกุหลายครับแถวนั้น นะครับ ยศแค่จ้าพวกนี้นะ เพิ่นครับเพิ่น ชัด หมดแล้วครับ เกา ผุ ขนาด มือข้างๆนะเบิ่ง ฟอร์มดีครับองค์เนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่าก้อนไปหลายอยู่แห่งก้อนหมองก้นเนี่ยแห่งหมองนี้แห่งก้อนหลายครับ หมดแล้วครับ งามครับองค์เนี่ยงามครับ ต่อไปนะครับเนาะ นี่ มาจากศิลป์เขมรเลยเนี่ย เนื้อนี่เก่ากว่า องค์นี้ครับเนื้อเนี่ย แข็งเหนียวตึ๊บเลย ไอ้น่าจะเป็นไอ้ทั้งศิลปะของขอมเขมรนะครับองค์นี้ครับ จะบ่เปิดให้เบิ่งเด้อ นี่ สมเด็จวัดระฆังหลังค้อน นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังหลังค้อน สีสันวันนานี่สุดยอดครับ เนื้อสำริด งาม นี่สุดยอด ต่อไป อันนี้จำไม่ได้ว่าพระยังครับแต่ว่าน่าจะเป็นพระ เก่าเติบอยู่นี่ เป็นพระยังครับ จำไม่ได้หรอลืม ผมเห็นว่าเป็นเนื้อเป็นสำริดท้องเป็นยังไงครับเป็นเงินนี่ นะครับ นี่เนาะให้ซ่องครับ ว่าจะไปให้ซ่องแล้วเราเพราะว่าได้มาหลายพด นี่ อันนี้หลวงพ่อแดงเนี่ย เขาไปตัดหูออกไหมนี่ไหม เขาตัดหูแล้วออกห่วงออกนะ ตัดห่วงออก ให้เหลือแต่นี่เบิ่งงานตัดนี่ตัดเพราะว่าเขาเหลี่ยมกรอบครับ เขาเหลี่ยมกรอบส่วนนี้เพิ่นก็เลยไปตัด ก็สมัยก่อน นะครับ น่าจะเป็นรุ่น2นะแต่ผมก็บ่ฮู้หรอก ผมไม่ทันได้เช็คเลยครับ สภาพใส่งาน เต็มสูบ นี่ เกชโยนะครับเนาะ งามครับ ตัวไฮไลท์นี่มีอยู่นี่ครับ หลวงพ่อ อันนี้ได้มาจากเจ้าเดียวเลยนะครับผมเงินหยุมได้หยุมเอาแข่งกับเขา เพราะว่า มันมาจากหนองกี ส่วนมากไอ้คนแถวนั้นจะเป็นพวกพระของชาวบ้านนะครับเขา พระของชาวบ้านเขา นั่งรถไฟมา น้ำซ้อมมันบ่เขามาขายของเมียก็มาขายกับเขา ขายของป่าบางทีเอาไก่เอาอย่างมาแล้วก็ ผู้ผัวเพิ่นก็สิขายพระมาขายนั่งกอง วางใส่ผ้าวางกับพื้นนี่แหละครับบางเที่ยก็ได้บางเที่ยมัน ก็จังว่าล่ะเพิ่นเนาะ มันบ้านเนาะเขาขึ้นรถไฟมาเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิอิหยังขนาดนั้นเนาะครับ นี่ มีอีกหลายพิมพ์อยู่ ได้จากเจ้าเดียวเลยครับ นี่ ครับ นี่น่าจะเป็นเนื้อสำริดเงินเนื้อสำริดเงิน2องค์นะครับอันนี้ก็ ปี2005อันนี้2497นะครับเนาะรุ่นแรกออกน้องติม นี่ครับ นี่อีกองค์หนึ่งอันนี้พิมพ์เหมือนจับเข้าหายากอยู่ครับ พระบ้านผมเอง ขึ้นเคล้งแน่นอน นี่อีกองค์หนึ่งปุ่น อันนี้พิมพ์จับเข้า องค์หน้าบากกับนี้นี่ครับ มือว่าสิไปเอาให้สายตรงเขามัน พอจะได้ปนมาเถอะนะ พระบ้านเจ้าของครับแต่ว่าลุงเรามาจากหนองกี นี่ประมาณนี้ครับ อยากซองบ่ ซองให้เอาสิให้เบิ่งองค์หนึ่งก่อน โอ้หลายพอด นี่องค์นี้ องค์นี้หาพิมพ์นี่หายาก หายากอยู่ครับ เบิ่งหน้าแล้วมันก็ได้ หน้าแล้วยาก เนื้ออุด แห้งๆนะครับ เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวไปนึงนะผมก็ตีกล้องบ่ค่อยเก่งหรอก แต่ก็อยากตีให้เบิ่ง ตีเป็นอย่างอื่น นี่ครับเนาะ เนื้อนี่แห้งๆเลยมาโซนเดียวกันเลยครับ นี่ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองนะครับเนาะสำริดเงินครับ เก่าๆเลย อุดผง ผงขาวก็แห้งๆนะครับ เพิ่นมาแต่หนองกี ที่ว่าได้มาจุดนี่ ไปญาติประทันเรามามีตั้ง5-6 องค์เราบอกว่าตะกี้เราเก็บไว้ตั้งแต่สมัยเรา ไปทหารเราได้ดุลเลี้ยง ที่แขวนคอเรานั่นแหละครับ มีองค์หนึ่ง แล้วก็ที่เหลือเราก็ ไปเอาอยู่วัดตลอดเลยตอนนั้น บางเทีไปทหารมู่ให้มาแน่อย่างเนี้ยแล้วว่านะ เทียบว่าเทียดอกแต่ว่าส่วนตัวผมก็มักเนาะครับเนาะ นี่ หน้าทวนเดียวกันเลย แต่ว่ามักอันนี้มักหนาแล้ว ตุมุดีอยู่ บางที มันไปถือกับพิมพ์อันนึงนะครับของไอ้หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับยุคพี่ไม้นะครับเนาะ เป็นยุคเดียวกันนะครับหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย เพื่อให้พ่อหูนะครับ ผมมีของผมก็ได้ของเรามาด้วยกัน นี่ สุดๆเบิ่ง อุดชนะอุดเอียงบุอุพงยา แคดแก่นเบิ่งให้เบิ่ง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็เล่นตามมักเนาะครับเนาะ แท้บ่แท้มันก็อยู่ที่เฮาเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเซียนครับ แต่ว่าผมก็เอาตามความเข้าใจของล่ะ บ่แม่นตามความเข้าใจดอกตามที่เคยตามขายได้ครับอันใดที่เคยขายได้เฮาก็เอานั่นมาแล้วเนาะ เฮาก็ต้องให้คนซื้อเป็นคนตัดสินนี่ครับ ปิดตาข้าวต้มมัด หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยครับ สายเพิ่นบ้านเพิ่นนี่ก็สิเก็บอยู่ มีหลายองค์อยู่ครับแต่ผมบ่มีเงินซื้อเพิ่น ผมก็เลยได้ปิดตาข้าวต้มมัดมา อันนึง นะครับเนาะ นี่ กระเป๋าหนาฮักขนาด สายเหนียว สายเหนียวเคี้ยวสุดๆ นี่ อันนี้ก็มีดงาครับแต่ผมบ่ฮู้ว่าวัดหลวงพ่อใดดอกแต่ว่าเก่าๆพุ่นน่ะ มีดหมอ ปอกมันยุบหรือไหมครับไอ้นี่มันเลื่อน สไลด์หมดแล้วนะเพราะว่า งามันนี่มันหัวโตเนาะ นี่ครับ ดามงามันนี่หายไปแต่ว่าผมเฮ็ดหายเองแหละ นี่ เพิ่งงาอยู่หัวมาละงาจนแตกมาพุ่นน่ะ ดำงาครับ สวยงามอยู่ มักส่วนตัวมักอยู่แล้วนะ เก่าๆเลยแต่มันม้าไอ้นี่รูดมันเหรอเพราะว่าไอ้ งาหด อาจจะตีกล้องบ่เก่งครับต้องขอโทษด้วยลูกพี่ <laughs> ขอโทษด้วยครับโทษ นั่นครับ นี่หลวงพ่อปานขี่ไก่ เบิ่งให้เบิ่งเนื้อหา ผุก้อนหมดละองค์นี้บ่ได้ใช้งานเลย ครับเนาะ เบิ่งหัวก่อนเนาะหัวกระจุก เอาเก่าสีดๆ ปุ่น เก่าๆครับ ส่วนพิมพ์คีเมนนี่เก่ากว่า หลายครับคีเมน มันก็อยู่ที่การเก็บรักษาของแต่ละคนเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าซื้อมาว่าแท้บ่แท้ผมบ่ได้บอกว่าแท้เด้อ แค่ผมบอกว่าผมซื้อมาเนี่ยผมขายได้แบบนี้ นะครับส่วนนั้นกับสิมีแบบ พระย่อยๆสมเด็จอันนี้ตามความเข้าใจผมเด้ แล้วก็มีหลวงพ่อโสธรที่เป็นพระรอครับแต่ว่าหัวปีใด ผมไม่ได้เช็คเลยเอาเลยแล้วเนาะ นี่ครับหลวงพ่อเงิน ผมหัวเห็นว่าเนื้อหามันดีก็เลยเอามาราคาบ่แพงนะครับ นี่ อันนี้อยู่ไสบ่เนี่ยเจ้าผมว่าเนื้อหาผมจำบ่ได้ครับตั้งแต่สมัย ของไอ้ ศิษย์ของสมเด็จโตนะครับเป็นปกโพครับ เนื้อหา สิประมาณนี้ นะครับเนาะ เนื้อหาดี นี่ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นะครับเนาะ พระหลักๆคือผมเป็นนี่ก็หลวงพ่อแก้วแต่ผมว่าแท้ตัวผมเนื้อหาจัด เพราะได้ตัวผู้เฒ่าครับ นางพญา แม่งจะ บางองค์อาจจะรีวิวบ่ถึงผมเทียบผมก็บ่ฮู้เลยว่าเป็นหลวงพ่อได้อันนี้หลวงพ่อโสธร นี่องค์ใหญ่ก็มีครับ องค์ใหญ่ คลือเบิ่มเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งกันชุดย่อยก่อน นี่ก็สิเป็นชุดย่อยต่างๆนี่ขึ้นมานี่ก็พวกพระหลักสิบ หลักนั้นเนาะครับเนาะ หลายอยู่ครับ มีดหมอก็มี มีดหมอสองด้ามมาเบิ่งให้เบิ่ง อันนี้เป็นด้ามไม้นะครับบ่ฮู้จักใส่ดอกแต่หัวเก่าอยู่ หลวงพ่อใดบ่ฮู้จักครับ หลายครับ มีดาม มีอีกองค์หนึ่ง อันนี้อีกมีหนึ่งอันนี้หูอยู่ครับเป็นมีดกระดูกไอ้ หลวงปู่หงนะครับเนาะ รุ่นนั้นที่ว่ารุ่น เพิ่มทรัพย์พูนสุขเพิ่มสุขอย่างนะครับเนาะเป็นฝักมีดเป็นเข็ดกระดูกครับกระดูกสร้าง นี่ครับ ก็มาเห็นนะครับ ของหลวงปู่หง นอกนั้นก็จะเป็นอันนี้ก็ปู่วัดใหญ่ชัยมงคล ชุดย่อยกับเพียบอยู่ครับ อันนี้พระไพรีพินาศ ปีใดน่าจะเป็นปี59ครับหลวงปู่บัวสามโกเพิ่นเป็นผู้เสก นอกนี้ก็เบิ้งครับเดี๋ยว อันนี้ภาพเก่านะครับเนาะผมซื้อมาศึกษาครับเพราะว่าภาพเก่าขาวดำอ่ะ ถ้ามองตะแคงเสร็จมันสิมีเป็นแผ่นประหลอด มันสิเห็นห้องสิเห็นประหลอดเลย แป๊บนึงครับ เป็นประหลอดนะครับเนาะผมก็เลยเอามาศึกษา ภาพอย่างงาม ซื้อมา150 บาท ตั้งแต่ปี9 มกราคม 2515นะครับเนาะ ปราสาทบ้านละแวงบ้านปราสาท อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ ไอ้นักโบราณนักคดีนะครับเพิ่นถ่ายไว้ นี่ภาพแท้เลยครับ ภาพแท้เลย นอกนั้นก็จะเป็นพวก ชุดย่อยนะครับเนาะ พอกิ้งยังบ่ฮู้ดอก อันนี้ก็หลวงพ่อยัง เต็มอยู่ผมใส่ท้องไว้ผมเต็มอยู่ แต่มื้อนี้ก็อาจจะรีวิวได้บ่ดีปานใดดอกเพราะผมก็เมื่อยนะผมกลับมาผมขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ แล้วก็หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ ครับ นะครับเนาะ นี่พระผมก็ประมาณนี้ ครับ ตามกำลังทรัพย์ตามความรู้ผมนะผมอาจจะบ่ได้เก่งหรอกแต่ว่าผมมักเนาะครับเนาะ มักในสายนี่ นี่ ครับประมาณนี้ แหละครับ หลายอยู่ นี่ กะลาแกะ ผมชัดดีอยู่ครับ ปิดตาปินสีมาบรรทานี่หลวงปู่โตแล้วครับ จังไรสคริปต์นี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับนี่หลวงพ่อโตได้มา2 องค์ ผม เคยได้มาองค์หนึ่งแล้วก็เบิ้งเนื้อก็เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้องค์นี้ใหม่ จังไดครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตคำนี้แหละครับ คลิปหน้าว่าจังไดก็ เดี๋ยวสิมีอย่างมาเดี๋ยวก็สิ คอยมากันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ